เท่าไหร่อ่ะ
นั่นเหรอ
เหมือนคลิปเหมือนเดิม
500
เออ
เออ
โอ้คงกิด โอ้ยปวดหัว
ได้ยังได้เน็ตยัง
ได้เนี่ยแล้ว โอ้ย มันสว่างโอ้ย
แล้วตังข้างหลังนี่คือตังอะไร
ตังของแม่คืนมา
อันนี้ตังอะไร
ตังแม่คืนมาคือข้างหลังแค่นั้นแหละจบไม่ได้ของเราหมดเออ โอ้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 
ป้ายคำเตือนระวังน้ำท่วม ดูน้ำนะดูน้ำดูน้ำดูน้ำสิน้ำเยอะมากว้าว
เขาเห็นหรือเปล่า
เห็น ว้าวน้ำเยอะมาก
น้ำขึ้นเหรอวะ
ไม่หรอกแต่น้ำแบบมันมามันก็ไม่เบาๆป่ะ
บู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 น้ำเน่าอีน้ำเน่าอีน้ำเน่าอิว อิวน้ำเน่า
โดนตาคนนั้นเลย
โดนเหรอ
เออ
เขาอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ข้างเครื่อง
บู เอะ อิว
ไม่ได้ตั้งใจไว้
น้ำอย่างหอมเลย
เน่า โอ้ น้ำเน่าอิว What the fuck โอ้ย
ทำไมไปนานเหรอวะ
ก็จุดเหลือครึ่งชั่วโมงอ่ะกำลังพอดีเลย
กินน้ำเน่าก็เหม็น ว้า
ขี่ไปขี่กลับก็ ดีถ้ารอบละ15 นาทีก็จะครึ่งแล้ว
กี่โมงแล้ว
วางของมันก็รีบมาเลย
2 โมง บ่ายสอง
มาสองเท่าไหร่นะพอส
บ่าย 2:27
ปิดฝาห้องหกอะ
เฮ้ยโทรไปบอกลูกที่ปิดยังวะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
น่าจะปิดแล้วนะ
ไม่ใช่ใช่ปิดแล้ว
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ข้างหลังที่บ้าน
เอ้า
พี่กุ้งโทรมาถามว่ามาอย่าง
โอ้ย เอาออกไป โอเค โอ้ มันบังมาก